ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนสองห้าหกห้า เวลาก็ประมาณ หกโมงกว่าครับ สิมาสำรวจ ทางหลังบ้านก่อนครับ สระน้ำรู้สึกว่า จะขึ้นหลาย น้ำหลายครับปีนี้ มาสำรวจเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด อันนี้ก็ กอไผ่ เฮาครับอันนี้ ไผ่เลี้ยง สามกอ กินอยู่เบิดปีครับพี่น้อง บ่เบิดจักเทื่อ โดยเฉพาะหน้าฝนครับ กินก็บ่ทัน ฝนตกดีครับพี่น้องปีนี้ น้ำก็ ปีนี้เต็มสระเด้ครับน้ำ เอ่อ ล้นปิ่มปิ่ม ล้นล้นหน่อยหนึ่ง หลายปีผ่านมาก็ บ่ นั่นดอกครับบ่เต็มสระครับแต่ว่าปีนี้ก็ฝนดีเติบอยู่ จะคกจักหน่อยครับหน้าฝน หญ้าเกิดดี มื้อนี้คันแดดตอนบ่ายก็ สิตัดหญ้าจักหน่อยอยู่ครับ โอ้ เต็มสระหมอกกอกครับพี่น้อง เริ่ม ล้นแล้วครับเริ่มล้นแล้ว เริ่มล้นเริ่มล้น ที่ปลูกไว้ก็มี ผักกันจองครับก็พอได้กินอยู่ครับผักกะจอง บ่บ่บ่ได้ซื้อ หาเก็บกินอยู่หลังบ้านนะครับผักกะจองครับ ผักกันจองครับ ไอ้ มีมีบัวครับ ล้นล้นน้ำล้นน้ำล้นโอ้ บัวนี่ก็เอามาปลูกไว้ก็บ่ทันแพร่หลายปานใดครับ อยู่ซื่อต้นไม้ ต้นนั้นครับต้นใหญ่ใหญ่นี่ก็ตรงมุมสระนี่ก็ คันมันน้ำหลายอีหลีก็ ผมก็ได้เฮ็ด ทางระบายน้ำไว้อยู่ครับ ลงไปวางท่อไว้ใต้คูสระนะครับ ก็สิ ต้นออกมาหลายหลายก็สามารถระบายได้อยู่ครับ โอ้ น้ำหลายน้ำหลายปีนี้ บัวเราก็มีสองดอกงามงาม บัวนี่บ่ทันแผ่ปานใด เออ
หอยก็ตายหมดละ
ครับ คลิปนี้ก็
ที่
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อืม คันจองบ่ตายเนาะ คันจองบ่ตาย